บอกว่าคนที่นิ่งดูดายเป็นคนไง ดีไม่ดี
ไม่ดี
คุณยายกำลังถูพื้นอยู่ เรานอนดูการ์ตูนโอ้ยการ์ตูนเรื่องนี้สนุกไปหาขนมมากินด้วยดีกว่า ย่ำลงไปเป็นไงที่คุณยายถูคุณยายต้องถูใหม่ไหม
ไม่
ต้องถูใหม่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณยายทำอะไรเราทำได้ ลองไปช่วยนะคะผู้ใหญ่เขาชอบเป็นไงคะ ชอบไงคะ ชอบเด็กที่เข้าไปหานั่นเองนิดๆหน่อยๆไม่ได้มากไม่ได้มายไม่เกินความสามารถของเรานั่นเองนะคะอันนี้คือฝากไว้แล้ว สัปวันอาทิตย์นี้มีการ
เลือกตั้ง
เลือกตั้งอย่าลืมนะคะเตือนผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่หรือพี่ที่ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งได้อย่าลืมไปเลือกตั้งและเลือกคนดีเข้า สภานะคะอ่ะอันนี้ครูฝากไว้นะคะแต่ตอนนี้ดูท่าว่า จะง่วงกันอ้าวยืนขึ้นก่อนดีกว่า พร้อมไหมยัง ยืนตัวตรงตรงยืนตัวตรงตรงตรงยังคะ
ตรงแล้วครับ
ตรงยังครับ
ตรงแล้วครับ
อ้าวชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมาสายสะโพกยักเอวไปมาเชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะอ้าวเก่งมากไปกับเพลงเลยค่ะ
ชูมือซ้ายและชูมือขวา
แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ
ชูมือซ้ายและชู
มือขวา แล้วกระโดดกระโดดสูงๆค่ะ สายสะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถ อะ
ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและ
ชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยักเอวไปมาเชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ หายง่วงยัง หายยังคะ ถ้าหายแล้วนะคะวันนี้ครูบอกแล้วว่า กิจกรรมเสริมภาษาไทยเรามี2อย่าง วันนี้จะให้สนุกกับเกมด้วยแล้วก็จะให้สนุกกับโครงงานภาษาไทย ดีไหมคะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นครูถามนิดนึง ใครไปอ่านหนังสือทักษะภาษาอุ้ยโทษไม่ใช่หนังสือภาษาปาฐีเล่มนี้มาแล้วบ้าง เรื่องต่อไปเรื่องที่เราจะเรียนคือเรื่อง อะไรคะ กลัวป่านั่นเองนะคะเป็นเรื่องราวของ การเดินทางเข้าไป ในป่านั่นเองนะคะในท้องถิ่นในชุมชนของใครคะ ของใครเอ่ย ของใครคะ ของภูผาแล้วก็ น้ำใสนั่นเองนะคะท้องถิ่นของเขาเป็นป่าเป็นชนบทนั่นเองเมื่อตอนเช้าคุณครูนันทริกาสอนเรื่องคำน่ารู้เกี่ยวกับ ชุมชนไปแล้วใช่ไหมคะชุมชนประกอบด้วย ครอบครัวตั้งแต่กี่ครอบครัวขึ้นไป2ครอบครัวขึ้นไปอาศัยอยู่ใน บริเวณเดียวกันเมื่อเพิ่มขึ้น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 เป็นไงคะ มันก็จะเริ่มเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลเป็นอำเภอเป็นจังหวัดนั่นเองนะคะแต่ชุมชนที่ครูนำมาฝากวันนี้เป็นเรื่องราวของ ภูผาและน้ำใสนั่นเองนะคะเอาละ ตอนนี้พร้อมไหมยังเนี่ย พร้อมไหมยัง ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันบ้านของเมื่อวานนี้ที่เราทำกันไปครูให้วาดอะไรคะ
เป็นลูก
ให้วาดรูปอะไรคะ ชุมชนของตัวเองบ้านของตัวเองอยู่ใกล้ อะไรนะคะอ้าว มีเพื่อนของเราวาดเห็นไหมคะเป็นชุมชนหรือยัง เป็นชุมชนหรือยังคะ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วมีถนนกั้นอยู่ตรงกลางมีบ้านอยู่สองข้างมีสถานที่ราชการนะคะแล้วก็มีป้ายบอกว่าบ้านเขาอยู่ใกล้อะไร คนแรกก็บอกว่าบ้านเขาอยู่ใกล้โรงเรียนบ้านบ่อหลวงอำเภอ อะไรคะ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะแล้วบ้านเขาอยู่ตรงไหนคะ ชุมชนของหนูชื่อชุมชนอะไรคะ ไร่ใหม่พัฒนานะคะนี่เขาเขียนมาให้ด้วยเห็นไหมคะ
แล้วบอลเจอ
อ้าวอันต่อไป ชุมชนนี้ เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ภาคกลางนะคะอยู่อำเภอหัวหิน วาดบ้านมาให้ดูด้วยบ้านเป็นชนบทไหมคะ ชนบทไหม มีตัวอะไรด้วยเนี่ย ตัวอะไรคะ
ไก่กับม้า
ไก่กับม้าไก่กับม้าตัวเท่ากันเลยเปล่าลูกเนี่ย
ไม่เท่า
หน้าตาก็คล้ายๆกันด้วย พันธุ์เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ถ้าคุณครูดูน่ะตัวข้างบนเนี่ยคุณครูว่าม้าแต่ตัวข้างล่างครูก็นึกว่าม้าเหมือนกัน ม้าหรือไก่
ไก่
โอ้แสดงว่าไก่พันธุ์พิเศษหน้าตาคล้ายม้า เอาละค่ะอันนี้คือชุมชนบ้านของอิสริยาสายสนั่นโอ้ยไม่ใช่ อิสริยาสายตรงนะคะอ้าวของใครมีสวยๆมาอีกมีอีกไหมคะ อ้าวไหนขอดูหน่อยค่ะเอาไม้คุณครูดีนิดนึงนะคะเรามาดูชุมชนของเราและเดี๋ยวครูจะเข้าสู่เรื่องของการเล่นเกม มาแล้วค่ะ นี่ บ้านสวยมีต้นไม้บรรยากาศบ้านสงบร่มรื่นนะคะ แล้วเขียนข้างบนว่ากรุงเทพกับปทุมธานีนี่หมายถึงอะไรคะ หมายถึงอะไรคะลูก บ้านหนูอยู่ไหนคะ อยู่บ้านไหนคะ อยู่กรุงเทพแล้วที่หัวหินหนูอยู่ตรงไหนคะลูก เขาน้อยวิลเลจหมู่บ้านใช่ไหมคะเป็นหมู่บ้านอันนี้ก็วาดบ้านที่กรุงเทพมาให้อยู่ใกล้ๆกับจังหวัดปทุมธานีหรือเปล่าคะ นะคะอันนี้นี่เพื่อนวาดมาให้กรุงเทพอยู่ภาคไหนของประเทศไทย
ตรง
ภาคไหนคะ ภาคกลางนั่นเองนะคะเอาละเมื่อวานนี้เราดูภาพเราเห็นกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกันแต่ละภาคนะคะวันนี้ครูบอกแล้วว่าเราจะเจาะลึกไปที่ ชุมชนบ้านของ ใบโบกใบบัวเป็นคนหรือเป็นช้าง
เป็นช้าง
เป็นช้างเพราะฉะนั้นบ้านของใครคะ บ้านของภูผานั่นเองแล้วบ้านของภูผาอยู่ใกล้ อะไร ใกล้อะไร ใกล้อะไรคะ
ใกล้
ใกล้ภูเขาใกล้ป่านั่นเองแล้วภูผาไปทำอะไรใน บนภูเขา ไปทำอะไรคะ ถ้าคนที่อ่านแล้วไป จะไปเที่ยวใช่ไหมคะไปกับพ่อใช่ไหมเพื่อที่จะไป แวะทรง
ใบบัวใบบัว
ใบโบกใบบัวที่
ปางช้างโล
ปางช้างหลวงนั่นเองนะคะแต่ว่าทางที่เขาไปนะคะเขาใช้ อะไรเป็นพาหนะ
ช้าง
ช้างนั่นเองนะคะอันนี้คือครูจะทิ้งค้างไว้ตรงนี้เพราะเดี๋ยวเราจะมาทำเรื่องของโครงงานกันแต่ว่าตอนนี้อยากจะให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของการเล่นเกม อยากเล่นเกมหรือเปล่าเอ่ย ถ้าอยากเล่นเกมครูถามก่อนว่าเด็กๆรู้จัก อักษรสามหมู่ไหมคะ
รู้จัก
รู้จักอักษรสามหมู่ไหม
รู้จัก
รู้จักคำไหมคะ
รู้จัก
อักษรสามหมู่คืออะไร อักษรสามหมู่คืออักษรไตรยางศ์นั่นเองแบ่งเป็นสามกลุ่มก็คืออักษร กลางสูงต่ำและตัวพยัญชนะที่อยู่ในแต่ละกลุ่มจำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ จำได้แน่ใจว่าจำได้
ไม่ใช่
ไหนใครคิดว่าตัวเองแน่ใจว่าตัวเองจำได้แน่นอน ไหนใครคิดว่าไม่แน่ใจว่าจำได้หรือไม่ได้ เพราะว่าการเล่นเกมอันเนี้ยถ้าจำไม่ได้ก็อด เพราะเล่นจะเล่นไม่สนุก ครูทวนนิดนึงอักษรกลางมีพยัญชนะอะไรบ้าง
กอไก่
ไก่จาจานดาเด็ก
ตอเต่า
ตอเต่า
สลา
ดาชดา
ปอปตา
ตอปะตัก
บอยไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลาออ่างครบยัง
ครบแล้วครับ
ถ้าเราจะฝึกจำเป็นคำเราจะจำว่าไง ไก่
แจ ปู ตา ชลา ปาตา บนปาโอ
เอาละเก่งมากเลยได้อักษรกลางไปแล้วต่อไปกลุ่มอักษรสูง
ไข่
อักษรสูงไข่
ขวดชี ชา
อะไรนะคะ เอาใหม่
ไข่ขวดชี ชา ปู ฝา สาลา ฤาษี เสือ กี
กี่ตัว
11
11ตัวแล้วที่เหลือเป็นอักษรอะไร
ต่ำ
อักษรต่ำแล้วถ้าเกิดว่าคุณครูถามอีกทีหนึ่งคำประกอบด้วยอะไร พยัญชนะต้น
บวกสระ
สระ
บวกวรรณยุกต์
บวกวรรณยุกต์
บวก
บวกตัวสะกดแล้วถ้าครูเขียนคำนี้ให้ คำว่าขาวพยัญชนะต้นอยู่ในอักษรอะไร อักษรสูง ถ้าคุณครูเขียนว่า
ขนม
ฉันกินข้าวแล้วครูถามหนูว่า คำไหนบ้างที่เป็นอักษรกลาง
กอไก่
คำไหนบ้างที่เป็นอักษรกลาง
กอไก่
คำไหนบ้างที่เป็นอักษรกลาง
จี
ต้องบอกว่ากิน ได้ไหมอย่างเนี้ย แล้วถ้าครูบอกว่าเอาคำว่ากินลงมา แล้วถ้าคุณครูถามอีกว่า คำไหนบ้างที่เป็นอักษรสูง
ข้าว
ข้าว
ฉัน
และตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อักษรสูงหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไข่ขวดชิงฐานถุง
ใช่
ไข่ขวดชิง และนี่ตัวอะไรเนี่ย
สี่
ชิงเพราะฉะนั้น เอาฉันลงมาด้วย เพราะฉะนั้นประโยคนี้มีอักษรสูงกับอักษร กลางนั่นเองอ้าวเล่นเกมได้ยัง
ก ได้แล้ว
เอาละเกมของคุณครูเราจะแบ่งกลุ่มเป็นสองฝ่ายกลุ่มหนึ่งกับกลุ่ม
สอง
หนึ่งกับกลุ่มสองกลุ่มหนึ่งจะมีชื่อไหมคะ
มี
อ้าวกลุ่มหนึ่งจะตั้งชื่อตัวเองว่าอะไรดี กลุ่มอะไรคะ มดตะนอยเขาบอกว่าเขาชื่อมดตะนอยกลุ่มสองจะชื่อว่า
มังกร
อะไรคะ
มังกร
มังกรบิน กลุ่มอะไรคะ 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 มังกรอ้าวได้ คุณครูขอ ไหนมดตะนอยขอเสียงหน่อยค่ะ มดตะนอย มดตะนอยอยู่ไหน มดตะนอยกลุ่มมดตะนอยนะคะ ปลายทางลองแบ่งกลุ่มดูนะคะ อ้าวกลุ่มที่สองกลุ่มอะไรคะ มังกร ครูได้ยินว่ามะละกอ กลุ่มอะไรชื่อมะละกอ อ้าวมีอยู่สองกลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองมดตะนอยกับกลุ่มมะละกอ กลุ่มอะไรคะ อ้าว